พาชมฟาร์มพวกเราจะพาชมฟาร์มทุกท่านครับวันนี้ฟาร์มแพะยโสธรนะครับกำลังพาทุกท่านมาพาชมฟาร์มที่จังหวัดหนองคายและวันนี้เรามาดูกันว่าฟาร์มที่เราจะพาไปชมฟาร์มนั้นชื่อว่าฟาร์มอะไรมีใครเป็นเจ้าของและเลี้ยงแพะแบบไหนอย่างไรมาติดอาวุธทางความรู้กันเลยกับรายการพาชมฟาร์มไปกันเลย สวัสดีครับ
ค่ะ
ขออนุญาตรบกวนพาชมฟาร์มหน่อยได้ไหมครับ
ค่ะ ได้ค่ะเชิญ
เดี๋ยวเราไปหาที่ร่มคุยกันหน่อยว่าวันนี้ผมมาฟาร์มเนี้ยชื่อว่าฟาร์มอะไรนะครับ
ค่ะ
ฟาร์มนี้ชื่อฟาร์มอะไรครับพี่
ปัญญาค่ะปัญญาฟาร์มแพะค่ะ
ปัญญาฟาร์มแพะอ๋อนะครับปัญญาฟาร์มแพะผมกำลังคุยอยู่กับพี่ปาล์มเป็นเจ้าของฟาร์มนะครับผม
ปาล์มค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ที่นี่จังหวัดหนองคายเนาะ
ใช่ค่ะ
เขตอำเภออะไรครับ
อำเภอเมืองค่ะ
อำเภอเมืองนะครับเนาะพื้นที่ตรงนี้นะครับสังเกตนะบริเวณรอบๆท่านผู้ชมครับนะฮะก็จะมีเป็นรั้วแบบเป็นรั้วไม้แบบเขาเรียกอะไรใช้ไม้ธรรมดาเลย
ค่ะ ใช่ค่ะไม้ธรรมชาติ
นะครับทำเป็นไม้รอบนอกแล้วก็ล้อมรั้วให้เราได้เห็นกันนะครับแล้วก็มีตะคงตะข่ายกั้นนิดนึงนะครับเพื่อกันสุนัขนะครับแล้วก็มีบ่อนงบ่อน้ำนะครับ
ค่ะ
โซนนี้เป็นโรงเรือน
ใช่ค่ะโรงเรียนเล็กๆค่ะ
นะครับ เป็นโรงเรือนเล็กๆ <laughs> เล็กมินิแต่ดูแพ้แล้วไม่น้อยเลยนะครับพี่ปาล์มครับเดี๋ยวพาพวกผมชมฟาร์มหน่อยครับ
ได้ค่ะไม่ค่อย
โรงเรือนนี้เป็นโรงเรือนขนาดเท่าไหร่ครับพี่ปาล์ม
3 เมตรคูณ 9 เมตรได้มั้ง
ประมาณ3คูณ9แต่ผมดูนี่ประมาณเกือบ4 เมตรเลยนะ
4 เมตรค่ะ
4 6คูณ9ใช่ไหมครับอ๋อ6 เมตรคูณ9 เมตร
ไม่ค่อยได้มาตรฐานหน่อยนะคะ
อ๋อตรงนี้ใช่ไหมครับนี่คือทางขึ้นง่ายๆครับท่านผู้ชมก็คือเหมือนเขาใช้ปีกเปลือกไม้อะเดินขึ้นได้เลยเอ๊ะเราเดินขึ้นไปดีไหม
ใช่ค่ะ ไม่ค่อยได้มาตรฐาน
ตอนนี้กังวลว่าตัวเองขึ้นไปเนี่ย
ใช่ค่ะ
มันจะอุบัติเหตุไหม <laughs> เพราะตัวเองน้ำหนักเยอะเดี๋ยวเรามาดูน้องแพะข้างล่างดีกว่า
ได้ค่ะ
อ่ะปล่อยมาตรงนี้ตรงนี้เดี๋ยวถอยกล้องมาก่อนถอยกล้องมาก่อน นี่น้องแพะลงมาแล้วว้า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 วเฮ้ย เยอะมาก นี่คือแพะที่บอกว่าคอกเล็กๆนะครับแต่น้องแพะเยอะมากเขาไปไหนกันเนี่ยเขาไปไหนกัน เดี๋ยวหยุดคุยกันก่อน ไม่มีตัวไหนคุยกับผมเลยฮะ โอ้เขาไปไหนกันตามไปดูครับท่านผู้ชมครับ อ๋อ เขามาอยู่บริเวณที่เป็นแหล่งอาหารของเขาเลยตรงนี้คือวิธีการให้อาหารเหรอครับพี่ปาล์ม
ใช่ค่ะวิธีการให้อาหาร
เราให้อาหารเป็นอะไรครับพี่ปาล์มครับ
ก็เป็นกฐินค่ะ
เป็นกฐิน
ค่ะ
นะครับก็
ตอนเช้า
ให้กฐินพาดเอาเลยแล้วอย่างอื่นกินด้วยไหมครับ
ก็มีหัวอาหารตอนเย็นๆค่ะตอนค่ำ
ครับ แล้วอย่างนี้คือเขาจะกินตอนไหนอะครับ อาหารที่เราให้ปกติ
ตอนเช้าค่ะส่วนมากจะเป็น9 โมงเช้า
9 โมงเช้า
ค่ะ
อ๋อพี่ปาล์มก็จะมาให้อาหารกระถินให้เขากินลงให้กิน
ปล่อยให้เขาลงแบบนี้ค่ะ แล้วช่วงบ่ายก็จะปล่อยให้เขาเดินออกกำลังกายแล้วก็จะกลับมาคุณนะคะ
เดินเดินไปไหนครับพี่ปาล์ม
ไปเส้นทางนี้ค่ะ
เดินเขาเดินหากินไกลไหมอะครับ
ก็ไกลอยู่ค่ะ
โอ้จริงๆเนี่ยคือถ้าพูดได้ชัดเลยคือผมเคยติดตามทาง Facebook ของพี่ปาล์มเนี่ยก็เหมือนแพะพี่ปาล์มเนี่ยก็จะเลี้ยงแบบง่ายๆ
ค่ะ
คือปล่อยแบบไล่ทุ่งเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่
เรื่องสุขภาพเป็นไงบ้างครับเลี้ยงแพะไล่ทุ่ง
ก็จะมีปัญหา บ้างค่ะเช่นท้องอืด
อื
แล้วก
ม็
ท้องเสีย
พอจะจับประเด็นได้ไหมครับว่าไอ้ที่ท้องอืดเนี่ยเกิดจากเขาไปกินอะไรมายังไงครับ
ก็ยังไม่หาสาเหตุไม่ได้ค่ะ
อืมเคยปล่อยแพะช่วงที่แบบว่าฝนตกบ้างไหมอะครับหรือชื้น
เคยค่ะเคยค่ะ
อ๋ออันนี้ก็เป็นหนึ่ง
ฝนตกฝนชื้นเงี้ยค่ะ
อันนี้ก็อาจจะเป็นหนึ่งสาเหตุครับที่ทำให้ระบบลำไส้เขามีปัญหานะครับ อาจจะแบบมีอาการท้องอืดเพราะเนื่องจากว่าเผื่อเขาไปกินที่กระถินอ่อนขึ้นมา
ค่ะ
หรือว่าใบไม้ที่อ่อนๆอย่างเงี้ยแล้วมีความชื้นสูงเนี่ยอาจจะส่งผลให้มีอาการท้องอืดได้ หรือว่า
ค่ะ
อาจจะมีปัญหาเรื่องของระบบลำไส้ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
แต่ก็จะมีอีกหนึ่งเหตุผลแต่ไม่แน่ใจว่าจะใช่หรือเปล่าเขาบอกว่ากฐินที่ตัดมาจะมีใบเหลืองๆเขาบอกให้เด็ดใบเหลืองๆนะทิ้ง
ครับ อ๋ออันนี้ผมยังไม่เคยรู้มาก่อนเลย
มีคนเขาบอกมาแต่ก็ยังไม่
<laughs> นะครับ
หาสาเหตุที่แน่ชัดไม่ได้ค่ะ
อ๋อครับผม คือตอนนี้ผมเจอปัญหาคือกล้องเนี่ยมีการคอหักนิดนึงนะครับ
พ่อตัง ค่ะ
ได้ไหมได้ไหมได้ไหม มาแล้วกล้องเรากลับมาแล้วนะครับเลี้ยงทั้งหมดกี่ตัวครับพี่ปาล์ม
ตอนนี้มี ประมาณ40ตัวค่ะ
40ตัวเลี้ยงนานเลี้ยงครับพี่ปาล์มเนี่ย
ได้ ปีกว่าๆค่ะ
ปีกว่าๆเนาะปัญหาหลักๆก็คือการที่แบบแพ้มีอาการท้องอืดและท้องเสียแล้ววิธีการเลี้ยงง่ายๆคือตัดกระถินให้กินแล้วก็มีเสริมอาหารเม็ดบ้าง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นนๆเขากำลังจะออกไปเดินเล่นแล้ว <laughs> นะครับ <laughs> เขาไปไหนน่ะต้องไปต้อนกลับมาหรือเปล่า เออเขาจะไปแล้วอะ ด้วยวิถีชีวิตของเขาอะเขาจะไปแล้ว <laughs> นะครับ ไอ้กลับมาก่อนกลับมาก่อนกลับมาก่อน เอ้ยดูนะดูเขาเชื่อฟังเจ้าของครับ ตอนแรกเขานึกว่าเขาจะได้ออกไปเดินกินแน่เลย ต้องใช้คนสองคนดักไหมครับ อ่ะช่วยหน่อยช่วยหน่อย เออ พอไล่ฝั่งนั้นแพ้ไปฝั่งนี้ งานนี้ต้องมีคนช่วยอีกคนนะครับพี่ปาหมอกำลังกายตอนแบบแดดร้อนๆแล้วฮะงานนี้ มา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 ลูกเข้ามาเข้ามา กลับเข้ามากลับเข้ามา โอเค คือเนื่องจากว่าเรามาถ่ายทำรายการแล้วเราลืมปิดประตูปัญหามันเกิดจากเรานี่ <laughs> น้องแพ็คก็เลยออกไปนะครับ โอเคกลับเข้ามาแล้ว ถือว่าร่างกายสมบูรณ์ครับท่านผู้ชมครับที่ผมดูนะถึงว่าเลี้ยงแบบไล่ทุ่งนะครับให้กินกระถิน แต่ก็กล้ามเนื้อลักษณะกล้ามเนื้อโครงสร้างนี่ใช้ได้เลยมีเนื้อมีหนังเลยพี่ปาล์มครับปกติฟาร์มแพะยโสธรไปไลฟ์สดที่ไหนเนี่ยจะถามเสมอว่าที่เนี่ยมีแพะแบ่งไหมเพราะว่าเนื่องจากพี่น้องเกษตรกรที่ติดตามเนี่ยหลายๆคนเนี่ยก็อยากได้แพะไปเริ่มต้นในการเลี้ยงที่นี่มีแบ่งไหมครับ
มีค่ะช่วงนี้มีอยู่ค่ะ
มีอยู่ใช่ไหมครับ
แต่เราเน้นดูตัวค่ะ
อ๋อก็คือให้ดูไว้เลยว่าชอบตัวไหนราคาเท่าไหร่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะมาคุยกันหน้าฟาร์มเลยค่ะ
อ๋อ มาคุยกันหน้าฟาร์ม
ค่ะ
มีเบอร์โทรไหมเบอร์โทรไหม
มีค่ะ
เขาเบอร์โทรครับพี่ปาล์มเบอร์โทรครับ
0622476989ค่ะ
สามารถแบ่งให้ได้เลยนะครับชอบตัวไหนมาดูกัน
ค่ะ ค่ะ
นะครับราคาก็มาคุยกันได้นะครับ
ใช่ค่ะคุยกันหน้าฟาร์มเลยค่ะ
หรือถ้าเกิดว่าเขาบอกว่าเอ้ยผมอยู่ไกลอ่ะแต่ผมอยากได้เนี่ยพอจะแบบถ่ายภาพให้ดูได้ไหมถ่ายคลิปให้ดูได้อย่างนี้มีเวลาสะดวกบ้างไหมครับ
มีค่ะ
พอได้อยู่เนาะ
ค่ะเราถ่ายให้ดูได้ตลอดค่ะ
โอเคเอาเป็นว่าท่านผู้ชมนะครับที่สนใจนะครับอยากจะได้พันธุกรรมแพะจากปัญญาฟาร์มนะครับจังหวัดหนองคายเนี่ยไปเลี้ยงไปเริ่มเลี้ยงนะครับแพะที่เลี้ยงง่ายๆนะครับสไตล์ปัญญาฟาร์มเนี่ยที่ปล่อยไปกินแล้วยังร่างกายสมบูรณ์อยู่เนี่ยก็สามารถติดต่อมาได้โทรมาหาได้เลยนะครับนะเบอร์โทรย้ำอีกครั้งนะ 062-247-6989 นะครับผม
ค่ะ ค่ะ
นะนี่คือเรื่องราวที่ปัญญาฟาร์มเดี๋ยวไปดูบรรยากาศ location ใกล้ๆแพะอีกครั้งหนึ่งครับจะได้แบบสแกนน้องหน่อย
ร้อนหมดแล้วค่ะ
นะครับ
มีท้องใกล้คลอดอยู่ห้าแม่ค่ะ
โอ้มีท้องใกล้คลอดด้วยแพะท้องใกล้คลอดนี่แบ่งไหมอะ ถ้ามีคนขอแบ่งให้ได้ไหม
แบ่งให้ได้หมดทุกตัวค่ะ
โอเคอยากได้ตัวไหนให้ติดต่อมายินดีแบ่งให้
ค่ะ ค่ะ
นะครับยินดีแบ่งให้นะครับบรรยากาศนี้ก็จะมีแหล่งน้ำนะครับท่านผู้ชมครับดูเลยฮะแพะก็จะกินอาหารอยู่ในที่ร่มนะครับ
ร้อนมาก
ปกติเนี่ยเราคิดว่าแพะไล่ทุ่งเนี่ยก็จะแบบเป็นผอมแห้งแรงน้อยแต่ดูที่นี่เนี่ยคือไม่รู้ว่าจากกล้องนี่เห็นชัดไหมแต่จากสายตาเนี่ยเขามีเนื้อมีหนังครับท่านผู้ชมครับเอาเป็นว่าคนที่สนใจอยากจะเริ่มเลี้ยงเนี่ยที่นี่เนี่ยตอบโจทย์เลยแพะที่เลี้ยงง่ายนะครับเจ็บไข้เรื่องอื่นมีอีกไหมพี่ปาล์ม
ค่ะ ไม่มีค่ะไม่เจ็บ
ไม่มีเนาะโอ้ชิลๆมากๆครับท่านผู้ชมครับนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าที่ร่มอีกครั้งหนึ่งสงสารตากล้อง <laughs> นะครับสงสารตากล้องพี่ปาล์มครับ พี่ปาล์มเลี้ยงมานานแค่ไหนแล้วอะครับ
ปีกว่าๆค่ะ
ปีกว่านี้ผมเชื่อว่าน่าจะมีประสบการณ์มีอะไรเยอะแยะมากมายเลยอยากให้พี่ปาล์มเนี่ยช่วยฝากประสบการณ์ดีๆหรือว่าให้คำแนะนำเบื้องต้นสำหรับคนที่อยากจะเลี้ยงหรือคนที่กำลังประสบปัญหาอยู่เนี่ยได้เป็นแนวทางในการที่จะเริ่มต้นในการเลี้ยงแพะโดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดหนองคายอย่างเงี้ยครับพี่ปาล์มครับ
ค่ะแพะนี่ไปเลี้ยงไม่ยากนะคะเป็นแพะที่เลี้ยงง่ายแล้ว ถ้าเลี้ยงด้วยใจรักอะค่ะ ก็คิดว่าเลี้ยงง่ายค่ะไม่ค่อยมีประสบปัญหาอะไรมากมาย ถ้าเราใส่ใจเขาดูแลเขาเงี้ยค่ะ มีเวลาให้เขาบ้างเนี่ยค่ะ
โอเคท่านผู้ชมครับเป็นคำพูดที่อาจจะไม่ได้ร้อยเรียงสวยงามนะแต่ฟังให้ดีนะหนึ่งมีใจรักครับ
ค่ะ
แล้วเขาจะเลี้ยงไม่ง่ายมีเวลาเขาบ้างดูแลเขาบ้างสุดท้ายเนี่ยเขาก็จะเป็นสัตว์ที่ทำให้รู้สึกว่ามีความสุขตั้งแต่เลี้ยงแล้วนะครับเพิ่มเติมความสุขเขาน่ารักในตัวของเขาเองแล้วก็จะมีความสุขเพิ่มเติมถึงขนาดตอนที่เวลาเราจำหน่ายออกเป็นมูลค่าเป็นรายได้เพิ่มขึ้น
ใช่ค่ะ เพราะเขาน่ารัก ใช่ค่ะ ไม่มีอะไรลูกยังไม่มีอะไรลูก
ดูดิดูดิดูเขาเดินมาหานี่คือความสนิทระหว่างแพะกับเจ้าของนะครับเอาละครับนี่คือเรื่องราวของปัญญาฟาร์มแพะนะครับจังหวัดหนองคายฝากไว้อีกหนึ่งฟาร์มสำหรับพี่น้องอีสานบนอยู่ติดชายแดนนะครับมาที่นี่ได้เลยมาซื้อได้เลยนะครับเรามีแม่พันธุ์แบ่งให้ท่านได้เริ่มต้นในการเลี้ยงแพะนะครับเอาเป็นว่าวันนี้รายการพาชมฟาร์มคงฝากทุกท่านไว้เพียงแค่นี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ขอบพระคุณทุกท่านครับที่ติดตามสวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบายเย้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 
ขอบพระคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ